ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้จะมาสอนเข้าเล่นในส่วนกิจกรรมสติ๊กเกอร์นั่นเองนะครับหลายคนยังเข้าไม่ได้นะครับเห็นทักมาหาพี่หลายคนเลยนะครับพี่มีวิธีเข้านะครับเข้ายังไงนะครับบอกเลยว่าเข้าง่ายมากๆนะครับพี่ก็รีบมาทำคลิปให้น้องๆเลยนะครับหลายคนยังเข้าไม่ได้ยังสงสัยกันอยู่แล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยปลดล็อกสติ๊กเกอร์ยังไงนั่นเองนะพี่ก็สอนใน TikTok ไปแล้วนะครับหลายคนก็ยังไม่เข้าใจพี่ก็เลยอ่ะมาทำคลิปใน YouTube ดีกว่านะครับผมมานะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนกิจกรรมนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับก็คือมันจะอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่เข้ามาในส่วนเอ่อแบนเนอร์นะครับกิจกรรมปฏิทินกิจกรรม Assassin's Creed นั่นเองก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นี่เลยนะครับชวนเพื่อนๆออกแบบสติ๊กเกอร์นั่นเองนะครับก็จะอยู่ในหน้านี้เลยแต่นะครับพอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยมันเข้าไม่ได้อ่ะเดี๋ยวพี่จะกดให้ดูนะปึ๊บพอกดเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้นี่มันจะขึ้นมา error นะครับเป็นเหมือน โค้ดของเว็บไซต์ไม่ถูกต้องหรือว่าผิดพลาดอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็จะหมุนอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็เข้าไม่ได้เลยนะครับหลายคนเป็นแบบนี้ทีเนี้ย วิธีเข้ามันเข้ายังไงมาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพามาดูนะก็คือให้เราเนี่ยเข้ามาที่อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเข้ารหัสรองก่อนนะครับเพราะว่ารหัสหลักพี่ทำภารกิจไปแล้วนะครับคือให้เรากดมาที่ประกาศตรงนี้นะครับอ่ะประกาศตรงนี้นะแล้วก็เลื่อนมากดลงมาเรื่อยๆมันจะมีอยู่มันจะนี่เห็นไหมมันจะอยู่ตรงนี้ใครอยากเข้าได้ต้องเข้าตรงนี้เท่านั้นนะครับจะอยู่ในส่วนประกาศแล้วก็กิจกรรมสติ๊กเกอร์เนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับเรากดเข้าไปอ่ะสังเกตนะมันจะเข้าได้นะครับผมนี่มันจะเด้งเข้ามาในเกมเลยนะครับผมเราไม่ต้องไปเข้าในส่วนอ่าอ่าในส่วนกิจกรรม Assassin's Creed นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูรหัสหลักพี่จะเข้าให้ดูเลยนะรหัสหลักพี่ก็เข้าได้นะครับผมนี่ปั๊บแล้วก็กดเข้าไปนะครับอ่ะดูนะครับเห็นไหม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยเข้าได้เหมือนกันนะครับอ่าทีนี้โอเคเดี๋ยวพี่ขอทำภารกิจในรหัสรองแล้วกันนะครับอ่ะกิจกรรมนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องขออธิบายก่อนนะครับสำหรับกติกาการเล่นนะครับกิจกรรมนี้มาวันนี้เลยวันที่สิบหกนะครับถึงวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนะครับ ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะครับข้อหนึ่งเลยนะครับก็คือผู้เล่นสามารถ สร้างสติกเกอร์ในแถบหน้าแรกและแชร์ผลงานได้นะครับสองนะครับปลดล็อกนะครับตัวละครพิเศษโดยการทำเครื่องหมายแท็บติดตามนะครับสามผู้เล่นสามารถดูผลงานของพวกเขาในแถบงานของฉันและอื่นๆจากแถบแกลเลอรี่นอกจากนี้นะครับผู้เล่นยังสามารถโหวตสติสติกเกอร์ที่พวกเขาชื่นชอบได้อีกด้วยนั่นเองนะครับจะเล่นยังไงเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับอ่าหน้าแรกก็คือนะครับก็จะมีให้เลือกตัวละครนะครับเราชอบตัวไหนก็เลือกไปนะครับแต่ว่ามันจะมีตัวละครที่ยังล็อกอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนปลดล็อกนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ข้างล่างก็จะมีเลือก เครื่องประดับนะครับพวกไอเทมต่างๆเนี่ยนะครับพวกของแต่งต่างๆเราสามารถเลือกตกแต่งในส่วนสติกเกอร์ของเราได้นั่นเองนะครับอ่ะขั้นตอนแรกเดี๋ยวพี่ขอเลือก ตัวละครก่อนนะครับพี่ขอเลือกเป็น สเตฟฟี่แล้วกันนะครับนี่สวยๆเลยนะครับจากนั้นเลื่อนมาข้างล่างครับผมอ่ามาดูข้างล่างกันนะครับก็จะมีตกแต่งหลายอย่างเลยพี่ขอเลือกอันนี้ก่อนแล้วกันพอเรากดคลิกทีนึงเนี่ยเห็นไหมมันจะมาให้เลยนี่เราก็มาจับวางจะวางตรงไหนนะครับที่มันสวยๆนะครับอ่ะพี่ขอวางตรงนี้แล้วก็เอาอันนี้นี่แล้วก็มาใส่ตรงนี้เหมือนตกใจนะครับผมแล้วก็อะไรอีกอะหัวใจแล้วกันนะครับนี่ใส่ตรงนี้ แล้วก็จะมีทางด้านของสัตว์เลี้ยงคู่หูนี่แล้วก็อีกตัวนี้ไว้ข้างๆแล้วกันนี่เป็นสามสหาย โคตรเท่แล้วก็ใส่ นี่เอฟเฟกต์เล็กน้อยนี่สวยๆแจ่มๆเอออาจจะดูรกไปหน่อยแต่ก็เท่นะนี่เสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็กดมันจะมีสองปุ่มข้างล่างเห็นไหม ข้างล่างสติกเกอร์ก็จะมี reset แล้วก็อัปโหลดนะครับผมแล้วก็พอเราเสร็จนะครับชัวร์เรียบร้อยสวยงามเราก็กดอัปโหลดแต่ว่าถ้าใครไม่พอใจเรากด reset ได้เลยมันจะเริ่มต้นใหม่ให้นะครับผมอ่ะพี่ลืมบอกนะครับสำหรับตัวละครสามารถเลื่อนได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมเลื่อนได้เหมือนกันเลื่อนได้ทุกอย่างเลยนะครับเห็นไหมเราจะแก้ไขไหนได้หมด พอเราชัวร์เสร็จโอเคสวยแล้วเรากดอัปโหลดเลยปั๊บจากนั้นกดยืนยันปั๊บเรียบร้อยนะครับเราสามารถกดแชร์ได้นะครับนี่กดแชร์ได้นี่เรียบร้อยจากนั้นกดกลับนะครับผมอ่ะตอนนี้ยังไม่ปลดล็อกนะนะครับเดี๋ยวพี่จะมามาบอกวิธีนะครับในส่วนทำสติกเกอร์เนี่ยก็คือทำได้สองตัวนะครับอีกตัวหนึ่งพี่ขอเอาเป็นตัวไหนดี เอ่อเอาเป็นเอาเป็นเอาเป็นฮายาโตะแล้วกันนี่ฮายาโตะเอาไว้มุมนี้แล้วก็ใส่ดาบเข้าไปนี่มันต้องถือดาบ เออเท่ๆเลย นี่เฮ้ยเนียนๆหน่อยเออโอเคได้อยู่ แล้วก็ใส่ดาบแล้วก็เครื่องหมายอะไรเดียนี่ เออโอเคแล้วก็มีอันนี้ไม่เอานี่ไม่เอาเอากลับก่อน แล้วก็ใส่แว่นตาได้ปะแว่นตาเท่ปะเฮ้ยได้อยู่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  โอเคใส่แว่นตาอาจจะไม่เนียนหน่อยแต่ว่าก็ อืมก็พอได้โอเค ประมาณนี้แล้วก็ใส่เป็น เอาตัวนี้แล้วกันไว้ตรงนี้ เออโอเคจากนั้นกดอัปโหลดครับผมเรียบร้อยยืนยันครับผมนี่นะครับจะกดแชร์นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับก็คือมันสร้างได้สองตัวนะที่พี่ทำอยู่เห็นไหมจากนั้นก็อัปโหลดไม่ได้ละนะครับทีเนี้ยมันจะมีงานของฉันอยู่อันที่สองนะนี่กดเข้ามางานของฉันเห็นไหมมันจะมีที่เราตกแต่งไว้สองอันนะครับเราสามารถกดไลค์ได้นะครับนี่นะครับแล้วก็กดแชร์ได้เหมือนกันนะครับนี่แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นแกลเลอรี่แกลเลอรี่ก็คือจะมีผลงานของเพื่อนๆในเกมในเพื่อนของเราเนี่ยอยู่นะครับแล้วก็จะมีแนะนำก็คือเพื่อนทั้งเซิร์ฟของเรานั่นเองนะครับเห็นไหมสามารถกดไลค์ได้นะครับนี่ใครชื่นชอบเพื่อนคนไหนเนี่ยก็คือสามารถกดไลค์ได้นี่นะครับผมไม่รู้ว่าใครได้ไลค์เยอะสุดเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้ของรางวัลอะไรหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่ามาสอนวิธีการเข้ากิจกรรมเข้ายังไงนะครับผมตอนนี้เข้าได้นานแล้วแหละนะครับพี่เพิ่งรู้ว่ามันอยู่ในส่วนประกาศนั่นเองนะครับพี่ก็ลองเข้าตั้งแต่ช่วงเย็นละพี่ทำลง TikTok แล้วนะครับก็คือต้องเข้าในประกาศนั่นเองครับทีเนี้ย วิธีปลดล็อกทำยังไงครับผมตอนนี้มันยังไม่ปลดล็อกเห็นไหมมันยังล็อกอยู่ให้เรากดมาที่ติดตามครับผมตรงนี้แล้วก็กดที่แชร์ครับผมเห็นไหมเขาบอกชัดเจนเลยนะครับว่าแชร์เพื่อปลดล็อกนะครับผมสติ๊กเกอร์ตัวละครนั่นเองนะครับเรากดแชร์ไปนะครับแค่นี้เรียบร้อย นะครับผมอ่ะเห็นไหมตรงนี้หายไปแล้วนะครับคำว่าปลดล็อกหายไปแล้วทีนี้เรากดมาดูหน้าแรกมันจะเป็นยังไงครับผมอ่ะยังไม่หายนะเราต้อง refresh นะครับนี่หายแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะมาดูมาดูมาดู นี่ปิดเพลงก่อนเห็นไหมได้ทุกตัวแล้วตอนนี้นะครับได้ทุกตัวแล้วนะครับนี่เห็นไหมสามารถตกแต่งได้ทุกตัวเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอัปโหลดมันยังจำกัดที่สอง สองตัวละครนะครับพี่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็คือให้น้องๆเนี่ยรีบนะครับมาออกแบบสติกเกอร์ตัวเองไว้ได้เลยนะครับเผื่อเขาแบบ มีรางวัลสำหรับคนที่ไลค์เยอะที่สุดนั่นเองนะครับผมเห็นไหมประมาณนี้สำหรับวิธีการเข้านะครับผมย้ำว่าให้เข้าที่ประกาศนะครับแล้วก็มันจะมีหน้าตากิจกรรมฮายาโตะตรงนี้นะครับเห็นไหมสติกเกอร์ตรงนี้เห็นไหม นะครับกดเข้าไปเลยนะครับคือเข้าได้แต่ว่าถ้าเรานะครับเข้าหน้านี้เนี่ยนะครับตรงหน้าปฏิทินกิจกรรม Assassin's Creed เนี่ยก็คือจะเข้าไม่ได้มันจะขึ้นโค้ด Error นะครับผมถ้าเข้าตรงนี้ย้ำว่าไม่ได้นะครับผมนะอ่าหลายคนยังเข้าไม่ได้นะเห็นบ่นกันเต็มเลยพี่ก็เลยอ่ะโอเคมาสอนเข้าละกันในสอนคลิปนี้นะครับผมอ่ะ ไอ ดี หลักพี่ก็เข้าได้เหมือนกันนะครับผมนี่นี่เข้าได้เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ได้นะแต่ว่า ไอ ดี หลักเนี่ยพี่ทำภารกิจไปแล้วนะครับออกแบบไปแล้วก็คือปลดล็อกไปแล้วก็คือพี่ต้องทำรหัสรองนะเพื่อให้น้องเห็นว่าเข้าตรงนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้ประมาณนี้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ใครเข้าได้แล้วทำได้แล้วนะปลดล็อกได้แล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ไปบอกเพื่อนๆต่อด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าละกันสำหรับการสำหรับคลิปวิดีโอแรกตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่าสวัสดีครับ